คำนำจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีสิทธิ์ล่วงเกินสิ่งใด ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ว่าพี่กันตพล ดังเนาะหรือชื่อช่องใหม่มิลิดัต MCK นะครับผมวันนี้เข้าคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วย เนี่ยน้องเห็นบาสปะ เนี่ย ลูกเนี่ยพี่ซื้อมันตั้งแต่ปีที่แบบว่าบาสยังไม่เข้าใหม่ๆตั้งแต่ไมเคิลจอร์แดนโคบี้ไบรอันยังไม่เข้าผมเนี่ยพี่ซื้อมา1,000 กว่าล้านบาทเนี่ยดูตอนนี้ดิ สวยไหมครับเป็นลายเอกลักษณ์นะเบา เบาบึ้งไงบึ้งบึ้งบึ้ง ถ้าใครสนใจติดต่อซื้อได้ครับ <laughs> อย่าดราม่าดราม่าล้อเล่นล้อเล่นอ๋อวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการกระโดดขาเดี่ยวกับขาคู่นะครับผม ขาเดี่ยวก็จะเป็นแบบว่ามันจะไวหน่อยนะ ขาเดี่ยวมันจะใช้ความไวในการกระโดดขึ้น นะครับ ส่วนถ้าขาคู่นะที่อธิบายนะครับขออธิบายก่อน ขาคู่จะเป็นการที่วิ่งมาไวๆแล้วก้าวยาวๆให้ก้าวยาวที่สุด เท่าที่แบบว่า เท่าที่แบบว่าแบบ ยังไงอะเท่าที่แบบ ก้าวยาวๆให้แบบมันมีความ balance ของตัวเองครับเราต้องจับจุด balance ของตัวเองนะครับ ก็เราต้องซ้อมนะขาคู่ไม่ใช่ก็วิ่งมากระโดดปุ๊บมันจะพุ่งไปข้างหน้าเปล่าๆนะครับ เราต้องดูคลิปพี่จบคลิปนี้กระโดดเป็นแน่นอนนะพี่รับประกันก่อนอื่นก่อนเข้าคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับน้องๆถ้าแบบว่า พี่มี challenge นะครับบอกว่าถ้าอยากให้พี่ทำเกมบาสอะรู้จักปะ NBA 2K อะพี่ขึ้นรูปให้ โอเคเกมเนี้ยครับถ้าอยากให้พี่ cast บอกพี่นะพี่ cast หาให้น้องๆดูเลยนะครับผมเจ้าแรกของประเทศไทยอะ โอเคครับ เข้าคลิปกันเลยดีกว่าไป
In their tongue, he is Dovahkiin,
จังหวะนี้จังหวะนี้ได้มาโอ้
Dragonborn.
เรามาดูจังหวะการกระโดดขาเดี่ยวบอกโอ้ my โอ้ นี่ครับผมแซนลาวินจะเป็นคนที่กระโดดแล้วก็ได้สูงมากครับผมดูจังหวะการกระโดดขาเดี่ยวนะครับ ดูสังเกตที่ขาครับผม จังหวะ1 2ขึ้น ตึบเนี่ยครับผมดูจังหวะช้าช้าใหม่ครับ จับ1 2ขึ้น เห็นไหมครับผม
มาช่วงนี้มันร้อน ต่อกันเลยดีกว่ามา
มาดูจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะที่พี่แซดแกหลุดมาแล้วก็ขึ้นคนเดียวนะครับผม นะครับผมเรามาดูจังหวะการกระโดดของแกกันอีกสักรอบครับจะเป็นจังหวะขวาซ้ายขวานะครับจะสังเกตขานะครับจะเป็นขวาแล้วก็ก้าวยาวๆนะครับผมก้าวยาวๆเลยนะครับจังหวะสองขานะครับต้องก้าวยาวๆจริงฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูใหม่อีกรอบนะฮะ นะครับผมก็จะเป็นการขวาปุ๊บ ซ้าย ขวาขาลงพร้อมกันนะครับแทบจะลงพร้อมกันเลยครับไม่ว่าขาที่เราก้าวไปนะครับจะยาวไกลแค่ไหนขาขวาก็ต้องไปพร้อมกันนะครับดูจังหวะครับขวาซ้ายขวาปุ๊บเห็นไหมเท้าพี่แกนี้ลงพร้อมกันเลยนะครับผม จะทำให้เรานี้แบบว่าสปริงกระโดดสูงมากเลยนะฮะ
เป็นไงกันบ้างครับผมคลิป วันนี้น่าจะได้สาระกันไปพอสมควรนะครับแล้วก็อย่าลืมไปฝึกกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีประโยชน์ต่อน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมที่กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีตังค์นะครับไปซื้อลูกบาสใหม่ครับลูกนี้ถูกไปประมาณ78 ล้านผมไปซื้อลูกก็พันกว่าบาท ซื้อแลมโบมาจอดเนี่ย คอปเตอร์ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากครับขอบคุณครับบ๊ายบาย let's go.